โค้ชดาร์ทวางอนาคตของตัวเองหลังจากนี้ไว้ยังไงบ้าง
น่าสูงสุดก็น่าจะเป็นทีมชุดใหญ่
ตอนนั้นกลัวไหมการไปทำทีมฟุตบอลลีกในต่างประเทศแม้จะเป็นในอาเซียนก็ตามแต่มันเป็นครั้งแรกในชีวิตของคุณถูกป่ะ
ครับครับกลัวไหมมันไม่กลัวแต่ว่าผมรู้สึกว่าชีวิตที่จะต้องเลือกเองก็คือตอนนั้นช่วงประมาณน่าจะประมาณ27 28ผมก็เล่นบอลอาชีพปกติเนี่ยนะครับแต่ว่าทีเนี้ยมันเจ็บแล้วทีเนี้ยมันต้องพักนาน มันมีความคิดหนึ่งปิ๊งขึ้นมาก็คือจะเล่นต่อหรือว่าจะเลิก
Football108 Talk นะครับวันนี้มีคนมาให้ talk ถึงบ้านเลยอยู่ที่บ้านแล้วปรากฏว่ามีโค้ชท่านหนึ่งที่เป็นโค้ชคนไทยนะครับโปรไลเซนส์แล้วไปทำงานอยู่ที่กัมพูชาก็มาหาที่บ้านเลยเพราะฉะนั้นอย่าให้มาหาแล้วเสียเที่ยวนะครับชวนเขาไปคุยดีกว่าว่าวงการฟุตบอลที่กัมพูชาเป็นยังไงบ้างและอนาคตของโค้ชไทยที่จะไปโกยเงินในต่างประเทศมากน้อยขนาดไหน สวัสดีครับดาร์ทสวัสดีครับ เชิญครับเชิญครับเข้าบ้านก่อนนะครับไปนั่งคุยกันนะครับเป็นยังไงบ้างเดินทางกลับมาถึงเมื่อไหร่แล้วครับเนี่ย
ครับ มาถึงได้ประมาณ 2-3 วันแล้วครับแล้วก็กักตัววันหนึ่งที่กรุงเทพครับ
เหนื่อยไหม
ก็ไม่เหนื่อยมากเหมือนช่วงที่เราไปแรกๆช่วงไปแรกๆมันเข้มกว่าเพราะว่าตอนนั้นกักตัว14
อ่าฮะ
วัน ครับแล้วก็เรื่องเอกสารเรื่องการเดินทางตรวจโควิดเนี่ยยุ่งมากตอนไปตอนนั้นครับผม
อ่า อ่าฮะ
แต่ว่ากลับมาเที่ยวนี้ก็ดีหน่อยเรากักตัวแค่วันเดียวแล้วก็ เดินทางง่ายขึ้นครับ
คุณไม่ได้กลับมาเลยตลอดหนึ่งฤดูกาลที่ผ่านมา
ไม่ครับยาวๆ
อ่ะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมพาคุณไปทานข้าวอร่อยๆข้าวอาหารไทยนะ
ครับ ครับ
มีคนสงสัยเยอะมากบางคนก็ยังไม่รู้จักดาร์ทโค้ชธงชัยนะครับ
ครับ
ดาร์ทไปยังไงมาไงถึงเป็นโค้ชที่ เป็นเด็กหนุ่มที่จบโปรไลเซนส์อายุน้อยที่สุด แล้วก็ไม่ได้มีชื่อเสียงเป็นนักฟุตบอลทีมชาติเก่าเส้นทางชีวิตเป็นยังไงดาร์ท
ครับ คือจริงๆแล้วผมก็เล่นฟุตบอลตามเส้นทางของตั้งแต่ฟุตบอลนักเรียนมานะครับแต่ว่า เราก็มาถึงทางแยกของชีวิตที่จะต้องเลือกเองก็คือตอนนั้นช่วงประมาณน่าจะประมาณ27 28ผมก็เล่นบอลอาชีพปกติเนี่ยนะครับแต่ว่าทีเนี้ยมันเจ็บแล้วทีเนี้ยมันต้องพักนาน มันมีความคิดหนึ่งปิ๊งขึ้นมาก็คือจะเล่นต่อหรือว่าจะเลิกแล้วก็มีคำถามว่าถ้าเล่นต่อจะติดทีมชาติไหมกับถ้าเลิกแล้วเป็นโค้ช มีโอกาสเป็นโค้ชทีมชาติ ผมเลือกอย่างหลังผมเลิกตัดสินใจเลิกเล่นแล้วก็ เรียนโค้ชนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ลุยทางโค้ชอย่างเดียวเลยครับ
คุณใช้เวลากี่ปีในการเรียนจบโปรไลเซนส์
ผมคิดว่าน่าจะประมาณอยู่ที่ประมาณ5 ปีถึง6 ปีได้
ตั้งแต่ C
C เนี่ยผมเรียนตั้งแต่สมัยเรียน มหาลัยแล้วตอนนั้นผมจำถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณปี3ปี4ผมจบ C license แล้วนะครับเพราะว่าช่วงนั้นมัน
อืมอืม
ผมเองเรียนเอกพละนะครับนะมันจะมีฝึกสอนด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ทางโรงเรียนที่ปทุมคงคาเขาส่งผมไปเรียนC license นะครับก็ตอนนั้นก็ จบแล้วก็ กลับมาเล่นฟุตบอลสักระยะหนึ่งนะครับแล้วก็พอมาถึงช่วงที่ผมเจ็บครับผมก็เรียนจบ B license ละแล้วหลังจากนั้นก็ A license ต่อแล้วก็มาเรียน Pro License ต่อแล้วก็มาเป็นวิทยากรนะครับเรียน instructor ด้วยนะครับก็เส้นทางก็จะประมาณนี้ครับ
คุณรู้ไหมว่าบรรดาอดีตนักฟุตบอลทีมชาติอย่างซิโก้หรือพี่เฮงวิชาลากุลเขาชื่นชมคุณมากในฐานะนักเรียนโค้ชที่เก่งที่สุดคนหนึ่งในคลาส Pro License
ครับ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆเขานะครับแต่จริงๆแล้วเราก็พยายามคือต้องศึกษาให้เยอะมากๆครับเพราะว่างานโค้ชเนี่ยมันเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะต้องใช้ความละเอียดสูงมากนะครับโดยเฉพาะ เรื่องของการพัฒนาตัวเองนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ คือมันต้องเปลี่ยน character เปลี่ยนบุคลิกเลยเพราะว่าตอนที่เราเป็นนักฟุตบอลมันก็จะอีกอย่างหนึ่งพอเรามาเป็นโค้ชมันจะต้องปรับอีกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นแน่นอน character เราจะต้องเปลี่ยนแล้วก็เรื่องของความน่าเชื่อถือแม้กระทั่งเรื่องของการวางตัว <laughs> เรื่องของการพูดอะไรเงี้ยครับเราต้องปรับใหม่หมดทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยโดยเฉพาะ เราเป็นน้อง <laughs> น้องสุดเลยในคอร์สอะไรเงี้ยครับแล้วก็พี่ๆเขาเองก็ให้ความเอ็นดูด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็เราก็พยายามที่จะเรียนรู้จากพี่ๆเขาด้วยโดยเฉพาะน่าจะเป็นชุดพี่โก้พี่แบนพี่โย่งอะไรเงี้ยครับตอนนั้นเนี่ยถ้าจำผมจำได้เลยว่าผมยังเป็นเด็กอยู่ที่ลำปางอยู่เลย
อืม อ่าอ่า
ก็ยังดูพวกพี่เขาอยู่ที่ทีวีเลย
ใช่ใช่
แล้ววันหนึ่งเรามาเรียนด้วยกันแล้วก็มาสนิทกันอะไรเงี้ยมันเหมือนกับแบบมันก็เป็นความฝันของผมอย่างหนึ่งนะพี่เพราะว่า
อ่า อ่า
ต้องบอกว่าในคอร์สเนี่ยมันก็ตื่นเต้นนะเพราะว่าพี่ๆเข้าไปโหผมว่าเข้าไปโอ้นี่มันระดับ
อ่าอ่า
top ของประเทศนั้นเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็
ใช่
เราได้ไปเรียนกับเขาแล้วเซอร์ไพรส์สุดๆก็คือได้เจอกับ คือน่าจะเป็นเขาเรียกว่า ไอดอลในทางด้านโค้ชของผมก็คือพี่เฮงวิทยาเหล่ากุลเองนะครับ
คุณเป็นนักฟุตบอลในระดับสูงที่สุดคือ T2 ใช่ไหม
ครับ
คุณมองว่าโค้ชที่เก่ง
ครับ
จำเป็นหรือไม่ว่าต้องเป็นนักฟุตบอลที่เก่งหรือว่านักฟุตบอลที่ติดทีมชาติมาก่อน
ก็จริงๆแล้วมันก็มีส่วนนะครับแต่ว่า เนื้อหาหรือว่ารายละเอียดเนี่ยมันคงต้องดูที่การทำงานของเขานะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นโค้ชเนี่ยมันแน่นอนรายละเอียดเรื่องการสอนเนี่ยถ้าใครมองได้ลึกหรือว่ามองเห็นรายละเอียดได้เยอะเนี่ยมันก็จะทำให้ทีมหรือว่าการพัฒนาผู้เล่นเนี่ยมันก็จะมีประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นการเป็นโค้ชเนี่ยผมมองอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของการที่เราจะต้องเรียนรู้อยู่ตลอดนะครับเพราะว่าฟุตบอลเนี่ยแน่นอนฟุตบอลเนี่ยในสนามมันกลิ้งมันทิศทางมันไปของมันเรื่อยๆเหมือนกันความรู้ของฟุตบอลก็เหมือนกันมันก็จะพัฒนามันก็จะอัปเดตอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นเราเป็นโค้ชจริงแต่ว่าเราจะต้องเรียนรู้อยู่ตลอดด้วยซึ่งเทรนด์ฟุตบอลเนี่ยมันจะมาตลอดอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นช่วงของ ฟุตบอลโลกที่เราดูกัน ยูโรที่เราดูกัน AFC ที่เราดูกันหรือว่า ในเกมที่เราดูในพรีเมียร์ลีกหรือว่าในบุนเดสลีกาหรือว่าในลาลีกาสเปนเองมันจะมีอะไรที่มันจะเรียนรู้เยอะมากตรงนั้นครับผม เซฟเลย
<laughs> แล้วกลับมานั่งคุยกันอย่างจริงๆจังๆตั้งแต่วันที่ถูกเขาเรียกว่าอะไรถูกเชิญ
ครับ
ไปทำทีมที่นู่นตอนนั้นมีข้อเสนอยังไงบ้างแล้วตอนนั้นมีเส้นทางชีวิตยังไงบ้างครับโค้ชดัต
ครับ ต้องเริ่มงี้ก่อนว่าช่วงแรกๆตอนนั้นก็ผมก็ยังทำงานอยู่ที่สมาคมฟุตบอลอยู่แล้วก็ เป็นวิทยากรประจำของสมาคมด้วยนะครับก็ มันมีทางทีม วิสาขาหรือว่าทีมไปเวงเนี่ยครับก็ติดต่อผ่านทาง พี่ที่เป็นวิทยากรด้วยกันมาอะไรเงี้ยครับเขาบอกว่าสเปคของเขาเนี่ย <laughs> เขาอยากได้โค้ชเยาวชนเก่งๆของไทยเราอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
แล้วก็เป็นไปได้ไหมว่าจะมีโค้ชของเราเนี่ยสักคนหนึ่งที่จะไปทำงานที่นั่นอะไรเงี้ย
ครับ
ครับเขาก็ระบุสเปคมาประมาณนี้แล้วก็พี่วิทยากรเขาก็เสนอผมไปอะไรเงี้ยครับซึ่งจริงๆแล้วก็มีหลายคนนะแต่ที่นู่นเขาบอกว่าเขา
อ่า
เลือกผมอยากจะได้ผมไปทำงานที่นู่นอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นก็คุยเรื่องการติดต่อกันมาตลอดครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
อ่าฮะ ครับ
offer เรื่องสัญญาอะไรเงี้ยครับจนมันลงตัวพอมันลงตัวปุ๊บผมก็คุยกับทางสมาคมแล้วก็เดินทางไปที่นู่นครับ
อืม ครับตอนนั้นกลัวไหมการไปทำทีมฟุตบอล <laughs> ลีกในต่างประเทศแม้จะเป็นในอาเซียนก็ตามแต่มันเป็นครั้งแรกในชีวิตของคุณถูกป่ะ
ครับครับ กลัวไหมมันไม่กลัวแต่ว่าผมรู้สึกว่า อยากไปนะเพราะว่าตอนนั้นต้องบอกก่อนเลยว่ามันมีทีมที่ไทยเราติดต่ออยู่เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทีมเยาวชนเองนะครับเป็นผอ. อะคาเดมี่เป็นประธานเทคนิคอะไรเงี้ยแล้วก็ทีมอาชีพก็มีแต่ก็มีไล่ตั้งแต่ทีม ที1ยันที3เลยนะครับแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นผมคิดว่าผมอยากท้าทายตัวเองก่อน
อืม
นะครับอยากไปหาประสบการณ์ซึ่งโอเคเราเคยอาจจะทำทีมเยาวชนมาแล้วมันประสบความสำเร็จจริงแต่ทีเนี้ยเราอยากใช้วิชาความรู้หรือว่าการทำงานตรงนี้ของเราไปทำทีมกับอาชีพบ้าง
เปงเวยเป็นทีมขนาดไหน
ต้องบอกเลยว่าน่าจะเป็นทีมเล็กที่สุดในลีกเลย
ถ้าเทียบกับเมืองไทยอ่ะ
เทียบกับเมืองไทยมันจะอารมณ์เหมือนกับแบบ บ้านบึงของชลบุรี
เฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
ครับแล้วก็ เด็กอายุเฉลี่ยคือ 17-19 ปีครับผม
อ่าอ่าฮะ
แล้วก็เป็นทีมที่เพิ่งขึ้นมาจากลีก2 ครับผม
ครับ คนกัมพูชาเขายอมรับคนไทยขนาดไหนครับคุณเป็นโปรไลเซนส์จากเมืองไทยไปแบบเนี้ยไปสอนเขาแล้วเขาเชื่อขนาดไหนครับ
ต้องบอกแรกๆผมก็ไม่คิดว่าจะเป็นข่าวโด่งดังอะไรมาก
อ่า
พอไปถึงที่นู่นปุ๊บมีทั้งนักข่าวที่นู่นอะไรเงี้ยแล้วก็พวก
อืม
อดีตนักฟุตบอลเก่าหรือว่าโค้ชเขาอะไรเงี้ยเขาทักเข้ามาหาผมหลายๆคนเลยจนเราตอบ
ครับ
ตอบไม่ทันอะไรเงี้ยครับว่าเอ้ามาทำงานที่นี่เหรออะไรเงี้ยแล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ยถามเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการทำงานแล้วก็ฟุตบอลที่ไทยด้วยอะไรเงี้ยและอย่างหนึ่งคือผมประทับใจมากเลยก็คือเขาบอกว่าเขาชอบดูฟุตบอลไทยมากโดยเฉพาะฟุตบอลไทยลีกเราอะไรเงี้ย
อ่า อ่า อ่า
ผมก็โหดูบอลบ้านเราด้วยเหรออะไรเงี้ยแล้วก็ที่โน่นเขาจะรู้จักนักฟุตบอลดังๆของเราหลายคนเลยนะครับโดยเฉพาะ
ฮะ ครับ
น้องที่ไปเล่นกันที่อยู่ที่เจลีกครับผม
อ่าฮะ
เขาก็จะรู้จักกัน
หนึ่งฤดูกาลของคุณ
ครับ
คุณได้ทำอะไรที่นั่นบ้างครับ
ก็ หลักๆเลยก็คือเรื่องการ วางโครงสร้างทีมแล้วเราก็เปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยน
อืม
culture แล้วก็เปลี่ยน character ของทีมนะครับให้มันปรับเข้ากับ
ครับ
philosophy หรือว่าปรัชญาการเล่นของเรานะครับโดยเฉพาะเรื่องของการปลูกฝังเรื่องของ
ครับ อืม
DNA DNA ก็คือเรื่องของการที่ผู้เล่นอ่ะมันจะมี
อืม
DNA ฝังอยู่ในตัวว่าการเล่นในทีมเนี้ยมันจะต้องมี character
ครับ
ส่วนตัวยังไง character ทีมเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราก็ไปปลูกฝังตรงนั้น
หนึ่งฤดูกาลนะครับทำทีมไม่ตกชั้นด้วยการใช้ผู้เล่นเยาวชนล้วนๆนะครับแล้วก็เด็กๆในทีมเนี่ยติดทีมชาติไป5คนหลังจากที่โค้ชดาร์คเข้าไปทำทีมเปรงเวยในลีกของกัมพูชาอนาคตของเขาจะเดินต่อไปที่กัมพูชาหรือจะกลับมาเมืองไทยเดี๋ยวเราย้ายเข้าไปข้างในนะครับเดี๋ยวชวนโค้ชดาร์ตไปทดสอบฝีมือด้วยการเล่นพูลเล่นสนุกแล้วก็เล่นเกมโกบอลกันก่อนอยากรู้ว่าระบบของ <laughs> โปรไลเซนเนี่ยกับปูไลเซนเนี่ยใครจะเหนือกว่ากันแล้วเดี๋ยวคุยกันด้วยว่า จากนี้ไปอนาคตของโค้ชดาร์ตจะอยู่ที่กัมพูชานานขนาดไหนและวงการฟุตบอลกัมพูชาจะเป็นยังไงนะครับ
เซฟเลย
<laughs> นี่เฮ้ยว่าได้นะ โค้ชดาร์ตวางอนาคตของตัวเองหลังจากนี้ว่ายังไงบ้าง
ก็คือตอนนี้ก็ ผมว่าถ้างานที่นู่นตอนนี้ก็เตรียมทีมนะครับระยะยาวประมาณ3ปีนะครับ
อืม
แล้วก็ ตอนนี้คือ ผมกำลังคุยจะต้องกลับไปคุยเรื่องสัญญาตอนนี้นะครับว่า
อือหือ
ในระยะเวลาที่เหลือเนี่ยหรือว่าเวลาที่เรากำลังจะสร้างทีมตอนนี้เราจะทำยังไงต่อไปอะไรเงี้ยครับแล้วก็ทีมชุดนี้ นะครับจะมีใครบ้างที่ต้องขึ้นไปเล่นชุดใหญ่อะไรเงี้ยครับแล้วก็มีใครบ้างที่จะต้อง อยู่ในทีมแล้วก็มันจะต้องมีเด็กเยาวชนใน Academy ของเขาขึ้นมาในทีมทีมผมมันเป็นทีมตรงกลางครับ
อืมอืม
นะครับที่จะต้องโอเค Academy เข้ามาตรงนี้แล้วก็
อืม
ทีมเนี้ยส่งไปทีมชุดใหญ่นะครับตอนนี้ก็กลับไปก็คงต้องวางแผนครับร่วมกับสโมสร
คุณคิดจะอยู่ที่นู่นยาวๆเลยป่ะ
<laughs> คือถ้าอย่างนี้ถ้าสร้างทีมก็คงต้องระยะยาวแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าการพูดคุยกับทางสโมสรว่าเขาจะ เป็นยังไงครับ
อนาคตความฝันของคุณคืออะไรอยากจะกลับมาเป็นโค้ชเยาวชนทีมชาติไทยหรือว่าอยากจะมาทำทีมสโมสรในเมืองไทยบ้างไหมระดับโปรไลเซนส์อย่างคุณเนี่ย
ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากกลับมาทำนะครับแต่ว่าแน่นอนนะมันความฝันสูงสุดก็น่าจะเป็นตอนนี้เยาวชนเราก็เคยทำแล้ว หน้าสูงสุดก็น่าจะเป็นทีมชุดใหญ่ครับแล้วก็อยากจะทำงานในต่างประเทศก่อนนะครับแล้วก็
อืม อือฮึ
ถ้ามีโอกาสก็อาจจะกลับมาที่ไทยลีกเราครับ
ขอให้คุณโชคดีกอบโกยเงินทองกลับมาบ้านเราเยอะๆเดี๋ยวมาดวลฟุตบอลกับผมสัก2เกมผมอยากรู้ว่าโปรไลเซ่นกับผมเนี่ยใครจะเหนือกันนะฮะ
<laughs> ขอบคุณครับ <laughs> ครับ
มา โดนแล้วโปรไลเซ่นเย้ โอเคผมไม่ต้องอบรมโค้ชสู้ได้มาลุย 1-0นี่เนี่ยเล่นระบบไหนโค้ชจะเล่นระบบไหนโปรไลเซ่นให้เคลียร์ได้ drop บอล ประตูโค้ชจะเล่นระบบไหน drop บอล drop บอล โดนแล้วประตูไม่ดีทีมของโค้ชประตูไม่ดีแล้วเรียบร้อย 2-0